เมียสิเอาเกี่ยวให้แล้ว
<laughs> พอเลยเสียหายหมดเลยดิ
เอ้า
ซื้อใหม่บ้านซื้อใหม่เลยไปว่า
<chuckles> มันมี
เออมาเหมาะมองมาบอกนี่ป้ามันผีปกว่า
เนาะมันมักเล่นบ่ เฮ้ยปากมันแม่
<chuckles> เย็นดีอะ
เนาะมันต้องอุ้มมันแม่แม่อุ้มใต้ต้นไม้แม่เนาะ
ไม่เห็นว่า
<chuckles> ไม่ เออ หนิงไปก็ได้ตั่ว
เนาะเออนี่นิ่งไป
เออ
ใส่ผัว
เออกูเห็นอยู่เห็นแล้ว
ไส
ใส่ผัว
บ่มี
ผัวไม่มี
อืม
บ่มี
อยู่นี่ไม่อยู่อยู่
บ่มี
ดำดำ
บ่แม่น
อ้วนอ้วน
บ่แม่น
โอแมน
ก็ยังถ่ายรูป
อยู่ไส
เป็นไงวันก่อนเห็นถ่ายรูป
บักกล้า
กล้า
กล้าบ้านนาเลียงพู้น
เออ ผมมันสั่นนะ วันทหาร
โอ้
เมื่อนั้นก็เห็นเขาอยู่อยู่หน้าธนาคารแม่นว่ามันหมู่เขาอยู่
เออบักกล้า บักกล้า บ้านนาเลียง
ผู้ที่ตันตัน
เออ ไอ้ ไอ้ใหญ่ ไอ้ใหญ่
อีวะ
ไอ้ใหญ่
อีวะเออถามชื่อมันนะมันไปเตะ มันถ่ายรูปได้แล้ววันนี้มันอันทดส่งให้ผม
บ่เห็นบ่ ดี เอ็น เอ อยู่ขามัน
ยังก่อน
อิหยังเกาะ ปลอกขาอยู่ขามัน บ่เห็นบ่ปลอกขามัน
เออ
บ่เห็นติ
ทำท่ายางเก็บขาตลอดเวลา
<chuckles> ปลอกขามัน <chuckles>
อีหลีทำท่ายางเก็บขากูว่าแบบนี้เก็บขาอยู่ซุมือว่ะขาแม่งบ่เซาจักเที่ย
<laughs>
เอ้า เขาก็ออกจากโรงบาลตั่ว
นั่นแหละมันพาออกกันน่ะ มันฝังไว้เนี่ย
<chuckles> บ่แม่นพารถล้ม เออ บาดมันอักเสบมันเลยไปเข้าโรงบาลใหม่ <chuckles>
เอาแล้ว วันนี้มาโว้เรียงอันนั้นเขาเขาไว้ เอ๊ะบางน้อยๆนั่นไปยัง เอาบางน้อยๆนั่นค่อยสิเลี้ยงให้
อยาก ก็ก็อยากเกี่ยวข้าวเนาะ
มันเกี่ยวข้าวดีๆป่ะบางน้อยๆเกี่ยวข้าวเป็นคนนี้มัน
ปรึกษาดนนะอีเออมันกูนึงหน้าเหลี่ยมกูยังเลยแก
<laughs>
ปรึกษายังก็ดนเดนี่ เอาเดี๋ยวลงครับเดี๋ยวจัดการให้ว่ายากครับ
โอ้
จ๊วดจ๊วดว่าติ
เอ้ยขึ้นแล้วมันลงยากขึ้นดิ
<laughs>
เออสิบอกให้
<chuckles>
แต่
รถดิ
เอ้ย
ยังก็ได้
มันได้ขึ้นขึ้นไปแล้วเนี่ยลงยากดิ
เกี่ยวขามมือไปเลย ตามมาเกี่ยวตั้งคืนจังหวะน่ะไอ้โกมเกี่ยวแมงผู้เดียว
<chuckles>
ไอ้เหี้ยคลิปเอียงโอ้
ว่าหิวข้าวหิวน้ำไว้อย่าหิวข้าวหิวน้ำ
อืม
เห็นเจ้า
มีก๋วยเตี๋ยวร้านแซ่บๆบ่
เห็นเจ้าเห็นเจ้าว่าสิซื้อกุ้งไปย่างมื้อนั้นไป
มี เอ้า
ปลาหมึกดีกว่า
ปลาหมึกโลละร้อยมันมาจาก เอียงเกาะที่มันประกาศมหาชัยปลาหมึกใหม่ๆสดๆมา
มหาชัย บ่แม่นมหาชัย
ปลาหมึกใหม่ๆสดๆมากันแล้ว
มหาชัย
ไอ้คนไปเที่ยวเขา
ใหม่จากรถ
โอ้ก็ไหลเดียวอ่ะ
แม่นหมดเลยแล้ว
ไหลจะได้เล่นไฟรอบคนเลยจังดีเดี๋ยวลงไปเหรอ
ดีเลย กูคันกูเสียกูบ่ยอมเด้อกูบ่เข้าไปเล่นต่อแหละกูว่าเว้ย
น้ำทุนน้ำทุนดิ
กูแม่นว่าสิเสียแล้ว กูมีกำลังเกี่ยวเขาเนี่ย
เอาพี่กันนะไปวินอยู่ไกลแต่ เฮ้ย
งาเด้อตู้เซฟกูรู้จักอยู่เด้อกูไปนอนในเฮียนถ่าเลยเด้อ เฮ้ยก็เจ้าเกี่ยวจักอันนั้นหรอปะ
นั่นดิ
ให้ไดให้ทางพุ่นดิพี่ น้าฮอดใส่นี่
พูนน่ะสุดอ้อมลูกหูลูกตา
น้าผู้ใดน้าเจ้แทนติ
นาเขาเจ้า
เอามาเกี่ยวขอรับจ้างนี่บ่
<chuckles>
แม่นบ่ รับจ้างคนอื่นหรือว่ารับจ้างผู้ใด เป็นกะบ่นี่กะเออสองเออร้อยห้าสิบ
กะว่าสิลงหรือบ่ลงนี่กูว่า
ก็ว่าสิรู้
บ่แม่นมันกะละร้อยห้าสิบบาทในบ้านผมน่ะ
เว้ยจังกลับนำกันนะ
ว่าว่าจะกลับกันกลับกัน
เออ
จะเอ้
<chuckles>
ย เออเพิ่นน้อยกินนั่นนะ
เอ้ยสวยอีอ๋อนี่อะไรเนี่ยเงี้ย โอ้ยด่ะ
คำบอกไว้คำบอกว่ากินนะคำบอก อยากแอลส่งติ
อืมนี่ยายอยู่บ่อยู่เพิ่นเพิ่นอยู่อยู่บ้านแม่นบ่
ไม่สิแม่น
บ่แล้ว
ของที่บ้านเมื่อนแหมเห็นอยู่บ้าน
<chuckles> บ่แล้ว
บ่เพิ่นอยู่กับตาเมื่อนั้นเพิ่นเข็นอันรถอันนั้นเลยรถสุก เปลี่ยนที่กันเข็นดีเพิ่นเอ้าผัวขึ้นแล้วเมียเข็นผัวเมียผัวมวยปุ๊บเมียขึ้น
เอ้าก็จริงซั่น
เออ
ว่าหลานนั่งอยู่เทิง
หลานขี่รถ้ซ่อนเป็น
โอ เบิ่งอันเบิ่งพนักงานแต่ละคนไปแต่อินงาน
เอออย่าว่าจัก
อันเรากินเต็มๆมันกินเหล้าอย่างเงี้ยเนี่ย ย่านก้มลงหน้ามืดอยู่
ไม่มันร้องคาราโอเกะจังมึง
เอาเมื่อคืนก็ร้องคาราโอเกะ
โอ้เป็นแต่ร้อง
อยู่ร้านลองแวะเมื่อคืน ร้านนั้นก็เป็นตากินเหล้าตั้งเบิดตั้งสามอันเหยือกพู้นเหล้าปั่น
โอ้ร้านเก่าเนาะ
เออ
แต่ยังแล้วพากันเงียบเออจำไม่
เงียบอิหยังก็เอิ้นอยู่เดะล่ะ
เอิ้นอยู่ไหนมันมีหมาตัวใดเอิ้น ไปนอก กินเหล้าเขาเอาไปกวน หน่วยหนึ่งนอกเลย
อู้เขาเจ้าไปเกี่ยวกับหุ่นมา
บูเทื่อสิไปย่างไปได้เอาเนาะ
เอ้าเขาก็ เที่ยงกว่าแล้วเดะล่ะ
เนาะ
เบิ่งจักโมงปะ
ฮะ
จักโมงนาฬิกา
ตรงบ่ซ้ำหัว
ขณะนี้เวลาบ่ายโมง ห้านาที
<laughs>
กับอีก
กระเป๋าเอง
สี่สิบสองวินาที
ลงจังได๋อั่น ท่านละไหวท่านละหยังอยู่แหม
ไปก็ยอคูกับบ่ละเห็นอยู่ที่บ้าน
เนาะท่านละไหว
ตะหมอลำก็ยังว่าเขายังไหวก็ยอคูบ่เห็นติ
ยาย สามร้อยเขาให้เท่าไหร่ก่อน
ฮ่า
กวนตีนนี่
เอาบ่ได้กวน
ตาเหลืองครับ